สนับสนุนโดย
Honda ซี อาร์ วี ใหม่สู่ทุกจินตนาการในแบบคุณ
ชิวๆในวัยกว่า เจ็ดสิบ แต่มั่งคั่งได้อีกเกษียณสบายๆ แต่ยังรวยได้อีก เงินทำงานผ่านเครื่องมือลงทุนเดิมๆ ยังมองเห็นเงินเพิ่มขึ้นได้อีก ติดเน็ตใช้ Wi-Fi สร้างธุรกิจใหม่สะสมผลตอบแทนบนโลกโซเชียล เชื่อไหม คน ห้า เจเนอเรชันจะมั่งคั่ง รวยได้อีกนั่นแหละ รีบมางาน Money สามร้อยหกสิบ Expo สองพันสิบเก้า ปีที่ สี่ ห้า จี Money ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าถึง หก โมงเย็นไบเทคบางนา เข้าฟรีแต่รวย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ เราจะพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของการทำธุรกิจไม่ว่าจากทั้งในและต่างประเทศครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรามักจะมีคนที่เข้าใจเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงการทำธุรกิจในโลกแห่งดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมก็ดีหรือปัจจุบันก็ดีครับ นักบริหารมืออาชีพเจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็แล้วแต่ แม้แต่ธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพที่กำลังฮือฮาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ รวมถึงการลงทุนด้วย เพราะเรามักจะพูดอยู่เสมอนะครับว่าธุรกิจไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในบ้านเราเนี่ยตอนนี้นึกถึงว่าทำยังไง จะไปอยู่รอดในอนาคตของความเป็นดิจิทัลได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงครับ และเปลี่ยนเร็วกว่าที่หลายคนคิดซะด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นชมแล้วกลับไปดูตอนย้อนหลังได้เลยนะฮะ เพราะว่า ซี อี โอ คนนี้ สตาร์ทอัพคนนี้ นักการตลาดคนนี้ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็พูดถึงอะไรต่างๆ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะครับ ชมได้นะฮะย้อนหลังใน สาม ช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Facebook หรือ YouTube และล่าสุดนั้นเพิ่มช่องทางใหม่ขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ แต่เว็บไซต์ของเราจะไม่ได้ชื่อ BTimes นะฮะ เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า มิสเตอร์บัน ดอท คอม ครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสเตอร์บัน ดอท คอม เอ็ม ไอ เอส ที อี อาร์ บี เอ เอ็น ดอท คอม นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เราย้อนกลับมาในเรื่องราวของดิจิทัลก็คงต้องกลับไปดูยุคที่เราแหมชอบเขียนเว็บไซต์ มีหน้าร้านของตัวเอง ในยุคที่เรียกกันว่า ดอท คอม ถัดจากนั้นยุคนั้นก็เกิดการฟองสบู่แตกสลายครับ และในสุดเวลาผ่านมาเกือบ สอง ทศวรรษเนี่ยก็เป็นยุคของการพัฒนาแอปพลิเคชัน การมีหน้าบ้านเขียนแอปอะไรต่างๆ นานา ผู้ประกอบการรายหนึ่งนั้นผ่านในช่วงของ ดอท คอม สู่ยุคที่เป็น social commerce สมบูรณ์แบบในทุกวันนี้ น่าสนใจนะครับว่าเขาจะมองเรื่องของธุรกิจประเภทที่เรียกกันว่า digital marketing ในอนาคตกับสิ่งที่เขาทำอยู่ได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมเรียนเชิญคุณทรงยศคันธมานนท์ครับ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Ready Planet ในรายการ BTimes นะครับ สวัสดีครับคุณทรงยศครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับ ต้องบอกว่าเป็นยุคมนุษย์ยุค ยุค ดอท คอม
ยุค ดอท คอม ฮะสมัยนั้นโมเด็มยังต้องใช้โมเด็มในการเข้าอินเทอร์เน็ตอยู่เลย
โอ้จำได้จะมีเสียงที่ดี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 แล้ว
นะฮะ ใช่ครับเหมือนเครื่องแฟกซ์นะฮะ
มันก็แฝกก็โอ้มันติดแล้ว โอ้โหตื่นเต้นติดแล้ว
<laughs> ใช่ครับแล้วซื้อเป็นชั่วโมงฮะเวลาต่ออินเทอร์เน็ตฮะใช่
เออครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าตอนนี้เป็น เอ ดี เอส แอล เข้า ได้ always on ตลอดใช่
Always on ใช่ แต่ว่ายุคนั้นคุณทรงยศก็เกิดในยุคที่เป็น ดอท คอม โดยการทำธุรกิจคือเว็บไซต์สำเร็จรูป
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงกันแล้วครับ
ก็จริงๆถือว่ามีการแตกต่างไปค่อนข้างมากอะฮะในยุคนั้นคือเรามีปัญหาเรื่อง
อืม ครับ
speed ของอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ใช่อืม
งั้นการทำเว็บไซต์ในช่วงนั้นก็ต้องทำเว็บแบบรูปน้อยๆ
อ๋อถูก
ทำไงให้มันโหลดเร็ว
โหลดเร็วอา
คือมี information ที่แบบเหมือนกับอ่านแล้วได้ใจความ
ถูก
นะครับแต่ว่ายุคนี้เปลี่ยนไปเป็นยุคของเราสามารถใช้สื่อที่เป็นมัลติมีเดียบ้าง
ใช่ครับ อะฮะ
ได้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 มากนะฮะ
ได้มากขึ้น
ดังนั้นเว็บไซต์ก็ต้องสวยด้วย
อ๋อ
ต้องมีดีไซน์ด้วยแล้วก็ต้องดูแล้วก็ใช้งานง่าย
อะฮะ ครับครับ
ก็ก็ถือว่ามันเป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อเพราะฉะนั้นหน้าตาเว็บไซต์ในยุคสมัยที่แบบว่าอย่าทำให้มันรู้สึกว่าภาพเยอะหรือความความชัดเยอะแต่ทุกวันนี้ทำให้ชัดเยอะเท่าไรก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะ
ครับอืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
speed มันเร็ว
แต่ก็ยังต้อง concern อยู่ดีครับยังต้องระวังอยู่ดีถ้าเกิดมันชัดมากเกินไปเกินความจำเป็นบางที
อ๋อเหรอครับ อืม อืม
ความโหลดเร็วของเว็บไซต์ก็อาจจะทำให้มีปัญหาต่อผู้เข้าชมได้
อ๋อแต่ว่าปัญหานั้นน่าจะน้อยกว่าในอดีต
ครับ ณน้อยกว่าเยอะฮะครับครับครับ
อ๋อครับมาแต่ตั้งแต่วันนั้นที่ผ่านมาร่วมๆเกือบยี่สิบปีเนี่ยคุณทรงยศก็เลยจับธุรกิจนี้มาตลอด
ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยผมทำซอฟต์แวร์
อ๋อครับ อืม เป็นซอฟต์แวร์ก่อน
do it yourself เว็บไซต์ฮะ
อ๋อ
เพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ได้ด้วยตัวเองฮะ
อะฮะ
เป็นลักษณะ ดี ไอ วาย มีมี product เดียวของธุรกิจนะฮะ
อ๋อ อะฮะ ในยุคนั้น
ในยุคนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนั้นก็น่าตกใจคือลูกค้าสนใจมาก
อ๋อ อา ใช่
คือเพราะว่าเขาเหมือนว่าอยากอยากจะ
อืม
ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์
ออนไลน์
ก็มาใช้บริการเยอะ
อ๋อ
พอมีลูกค้ามากขึ้นนะครับเราก็เริ่มขยาย
อะฮะ
service นะฮะไปในบริการด้านต่างๆเช่นมีการอบรม
ครับ เช่นอะไรบ้าง
training
อะฮะ
เพราะว่าเหมือนกับบริษัท Ready Planet เรา provide ที่เป็นเครื่องมือการตลาดใช่ไหมครับ
อะฮะ
อ่าแต่ว่าลูกค้าต้องมีความรู้ในการเอาไปใช้ด้วย
อ๋อ
มีแต่เครื่องมือมีแต่อาวุธแต่ใช้ไม่เป็นก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน
แต่ใช้ไม่เป็น ซึ่งเราก็เลย provide ตรงนั้นให้ด้วย
ต้องต้องมีความรู้ด้วยหลังจากนั้นก็เราพบว่านะครับมีแต่เหมือนกับเว็บไซต์อย่างเดียวไม่พอ
อ๋อ อือฮึ ครับ
ต้องรู้จักการโปรโมทด้วยแล้วต้องมีช่องทางในการโปรโมททำให้มีเหมือนกับ
อา
traffic เข้ามาในเว็บไซต์
ถูกต้อง
ก็เลยขยายผลิตภัณฑ์เป็นรูปแบบการทำโฆษณา
อ๋อทำโฆษณา
ใช่ครับก็ทำโฆษณาเป็นธุรกิจทำโฆษณาบนแพลตฟอร์มอย่าง Google ฮะ
อะฮะอ๋อ
เวลามีคนไป search นะด้วย keyword สินค้าและบริการนั้นนะฮะก็จะมีเว็บไซต์ของลูกค้าเนี่ย
ครับ อืม
ที่ทำโฆษณาไปปรากฏ อ่างั้นลูกค้าก็คือสินค้าเจอกลุ่มเป้าหมายก็เกิดการซื้อเกิดขึ้นนะฮะ
อ๋อ อา อะฮะ อ๋อเป็นลักษณะงานการออกแบบซึ่งทำให้คนเห็นโฆษณานั้นหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นการซื้อสื่อด้วย
คือทั้ง มีมีทั้งสอนและมีรับทำด้วยฮะมีทีมที่เป็น specialist นะฮะ
อ๋อสอนและรับทำด้วย อ๋อ
เพราะการทำโฆษณาออนไลน์มันอาจจะไม่ใช่เป็นโฆษณาเหมือนไปแปะป้ายอยู่ตาม
อืม ถูก
ท้องถนนใช่ไหมฮะคือมันต้องรู้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็น
ถูก
target group เนี่ยเขามีวิถีการบริโภคข้อมูลยังไง
ใช่ อ๋อใช่
เขาเขา search ด้วย keyword อะไรเขาอยู่ที่ไหนกันบ้าง
อ๋อ
ดังนั้นเลยต้องมี specialist
อืม
คอยเหมือนกับมาทำแคมเปญโฆษณาให้ลูกค้า
อืม ครับอืม
งั้นลูกค้าคือมุ่งทำธุรกิจไปแล้วก็ใช้เว็บไซต์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการดึงคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายมาซื้อบริการ
อะฮะ อืม อืมครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น
นะครับ ครับ
Digital Marketing ก็ว่าได้
ใช่ครับจริงๆปัจจุบันเนี่ยเราขยายไลน์ของ
อ๋อ อือฮึ
Product นะฮะของ Ready Planet เนี่ย
ครับ อะฮะ
เรากลายมาเป็นผู้ให้บริการเครื่องมือการตลาดดิจิทัล
อืม อ๋อนี่คือความจำกัดความณปัจจุบันเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือคือเรา
อ๋อครับ
เหมือนกับว่า Ready Planet ไม่ไม่ใช่แค่มีเว็บไซต์สำเร็จรูปนะฮะ
อ่าฮะ
คือเรามี mobile app
อ่าฮะ
พร้อมใช้ด้วย
mobile app พร้อมใช้ด้วยอื
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในในยุคปัจจุบันนะมันเป็นยุคที่เรียกว่า
ม ใช่
mobile
ถูก
mobile first นะฮะ
ถูก
หลายหลายคนเนี่ยเป็น mobile only ด้วยซ้ำ
อาถูก
คือไม่มีเดสก์ท็อปไม่มีโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านเลย
เออนั่นสิ
การใช้ชีวิตบริโภคข้อมูลข่าวสารออนไลน์ผ่าน mobile อย่างเดียว
ถูกอืม
เราเราจะทำยังไงให้อยู่กับเขาได้อย่างราบรื่นนะฮะ
อา อ๋อใช่ๆ
เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะดึงคนใหม่เข้ามาแต่มันมันขาดความสามารถในการกักเก็บคนเก่า
อะฮะ อืม อ๋อเหรอครับ
ลูกค้าประจำสมมติเขาอยากจะเข้าเว็บไซต์นี้บ่อยๆ
อะฮะ
เขาจะต้องจำ password มา login ยังไงเขาก็ไม่สะดวก
อาถูก อ๋อ
นะครับแล้ว
อืม
คือกฎการทำธุรกิจนะครับจะมีลูกค้าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ที่สร้างรายได้ให้ธุรกิจอาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
งั้นหลักการก็คือทำไงที่เราจะดูแล
อืม
ดูแลลูกค้าที่เป็น loyalty customer ฮะให้ดีฮะงั้นบางธุรกิจที่มีฐานลูกค้าจำนวนมาก
อะฮะ อ๋อ อะฮะ
mobile app ของตัวเองเนี่ยก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะฮะ
อา อืม
ที่นิยมใช้กัน
ครับ
เพราะพอมี mobile app แล้วเขาอาจจะไปทำเป็น loyalty program มีระบบสะสมแต้ม
ตามมา อ๋อครับๆไม่เหมือนกันอืม
อ่างั้นเครื่องมือในแต่ละยุคมันไม่มีความต่างกันนะนั้นตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เป็น mobile first นะฮะ
ใช่อือฮึ
ดังนั้น mobile app ก็เลยมีความสำคัญขึ้นมา
อือฮึ
นะครับเพราะ
อา
คือเมื่อก่อนเราเราจะมุ่งเน้นการ เหมือนกับหาลูกค้าเข้ามา
ใช่
แต่แล้วเราก็หมดหน้าที่แล้วเราก็ไปหาลูกค้าใหม่แต่ในธุรกิจปัจจุบันนะทุกธุรกิจทำมีการแข่งขันเสมอ
ใหม่อืม ใช่
คืองั้นวงจรของการทำ digital marketing มันจะแบ่งเป็นสามภาคนะ
เช่นอะไรบ้างครับ
คือภาคแรกคือภาคเรียกว่าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย
อะฮะ
คือเราต้องแสวงหากลุ่มเป้าหมายให้เจอว่าบนออนไลน์มันอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ครับ
อยู่บนโซเชียลมีเดียอยู่บน search
เออ
มีพฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไง
อือฮึ
แล้วก็เราใช้วิธีการทำโฆษณาเข้าไป
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า reach เข้าไปถึงกลุ่มเป้าหมาย
reach เข้าไปตรงนั้นอา
พอเรา reach ถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จะเป็นภาค
ปุ๊บ
convert นะฮะ
อ๋อ
ก็คือนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการแล้วก็ปิดการขายให้ได้
อา อะฮะ ปิดการขายให้ได้อา
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราเหมือนกับเข้าถึงเสร็จเราไม่มีความสามารถไม่มีเครื่องมือในการปิดการขายเนี่ย
อะฮะ แต่ โอ้โฮไม่มีความหมายเลย
ก็เรียบร้อยเราเราก็ไม่สามารถอยู่รอดได้
อ๋อถูกอืมครับ
ใช่พอพอปิดการขายเสร็จแล้วเมื่อก่อนเราจะจบแค่นี้
ใช่
ปัจจุบันไม่พอคือเราต้อง retain ลูกค้าให้ได้
โอ้โฮคืออย่าให้เขาไปไหนเลย
ใช่ใช่คืออย่างน้อยลูกค้าที่มีความชื่นชอบผลิตภัณฑ์บริการเราเนี่ย
โอ้ อะฮะ ครับ
ต้องต้องจดจำเราได้
อ๋อ
ต้องกลับมาอีกครั้งฮะต้องมี repeat sale
อะฮะ อา
มันจะถึงให้ธุรกิจมี profit นะฮะ
อื
เพราะว่าปัจจุบันนะค่าการตลาดนะฮะค่าโฆษณาต่างๆการหาลูกค้าใหม่เนี่ยถือว่าสูงมาก
ม ครับ ถูกต้อง
เพราะทุกคนก็เหมือนมีอาวุธนี้กันหมด
ถูกต้อง
สามารถไปซื้อโฆษณาใน Google Facebook กันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าการทำไงให้ลูกค้าเนี่ยจดจำเราได้
ใช่ อะฮะ ถูก
เรามีระบบแบบแจ้งข่าวโปรโมชั่นไปหาเขาได้ด้วยต้นทุนที่ที่ต่ำ
อ๋อ ที่ต่ำด้วย
อันนี้เป็นหัวใจ
อา
อันที่ Ready Planet เราเราเราก็เลยมี Product
อืม
ทั้งสาม funnel เลยสามขั้นตอนเลย
อ๋อสามขั้นตอนนี้เลย
ก็คือ reach convert แล้วก็
อา
retain นะ
ครับ
ตรง retain เนี่ยเรามีระบบที่เรียกว่า ซี อาร์ เอ็ม
โอ้
อ่า
อา
คือเพราะว่าในยุคต่อไปอ่ะ
ครับ
การมีข้อมูลลูกค้า
อืม
ถือว่าสำคัญมาก
ถูกครับ
คือเมื่อก่อนเราใช้ตาเราใช้มองเราเห็นยอดขายแล้วพอใจนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ได้ปัจจุบันเราต้องจำแนกแจกแจงได้ว่าลูกค้าเราอ่ะ
อ่าฮะ
มีข้อมูล demographic เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
อยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่เป็นผู้หญิงผู้ชายคนไหนเป็น top ยี่สิบที่ซื้อมากที่สุด
อ่า อืม
เราส่งมาต้องสามารถคัดกรองออกมาได้
อ่า
เพื่อเราจะได้สามารถเหมือนให้สิ่งที่ดีที่สุดต่อเขา เขาจะได้เหมือนกับ
ถูก
happy กับธุรกิจเราแล้วอยู่กับเราไปอีกนาน
อ่าฮะครับ
งั้นเครื่องมือ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยถือถือว่าจำเป็น
อืมเป็นเครื่องยนต์สำคัญด้วยนะฮะครับงั้น
ใช่ใช่ก็ก็จากเว็บไซต์สำเร็จรูปเนี่ยครับผมก็พัฒนา Product ก็มาจนครบวงจ๋ร
พัฒนาขึ้นมา อ อจนครบวงจรนั่นเอง
เป็นแพลตฟอร์มการตลาดดิจิทัล
ครับ อืม
แบบครบวงจรนะใช่
ครบวงจรงั้นอนาคต Ready Planet ที่มองโมเดลไว้มองวิธีทำธุรกิจไว้แบบนี้แล้วเนี่ยอนาคตจะไปในรูปแบบไหนอีก
คือผมคิดว่าคือการนำเสนอตัวแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็นเต็มรูปแบบเนี่ยยังถือเป็นเรื่องใหม่
อ่าฮะ
เพราะว่าปัจจุบันนะลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีแค่นึกถึงการต้องการมีหน้าร้านออนไลน์
ใช่
เขายังไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องการเอา Data
ถูก
มาประมวลผลนะเพื่อหา Insight
อ่า
ของการทำธุรกิจนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งทิศทางต่อไป Ready Planet ก็จะมุ่งเน้นนะฮะ
อ๋อ
educate ตลาดในเรื่องนี้
educate ตลาดอืม
เพราะว่า Data นี่สำคัญ
ครับ
Data ของเขาของลูกค้าเขายิ่งสำคัญ
ถูกต้อง
ถ้าคุณรู้แม่นคุณสามารถที่จะทำธุรกิจ
อืม
สามารถแข่งขันได้ดีกว่า
อืม
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เขาบอกว่าทำไมทุกคนอยากจะไปออนไลน์ทั้งนั้นนะครับจริงอยู่ฮะต้นทุนมันต่ำจริงแต่ความละเอียดและซับซ้อนและการทำงานที่ยากเนี่ยมันมาด้วยนะครับนั่นคือเป็นจุดหนึ่งที่ว่าทำไม Ready Planet จึงพยายามที่จะพัฒนาด้วยประสบการณ์ในยุคที่เป็น ดอท คอม สู่ความเป็นโซเชียลมีเดียปัจจุบันและกำลังจะไปต่อกับการที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับคนที่เป็นลูกค้าในอนาคตนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงยศคันธมานนท์ครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Ready Planet จำกัดในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณทรงยศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมารายการ BTimes ต่อช่วงหน้าครับ